ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 1 สัปดาห์นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วลิเวอร์พูลผ่านการอุ่นเครื่องไปแล้ว 4 นัดปัญหาหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจน นั่นก็คือเรื่องของเกมรับที่เสียประตูง่าย แม้ว่าลิเวอร์พูลนะครับจะยิงได้ถึง 15 ประตูจากการเล่น 4 นัด ก็ถือว่าเป็นสถิติเกมรุกที่ยอดเยี่ยมน่าชื่นชม แต่สำหรับเกมรับเสียไปถึง 10 ประตูด้วยกัน เพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาที่ชัดเจนของลิเวอร์พูลที่เจอร์เก้นคล็อปเองยังต้องแก้ไขต่อไป และปัญหาที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ นั่นก็คือเรื่องของการขาดมิดฟิลด์ตัวรับ เราจะเห็นได้ว่าบอลโดยเฉพาะเกมกับบาเยิร์นมิวนิกนั้น การทะลุทะลวงของบาเยิร์นมิวนิกสามารถที่จะฝ่าวงล้อมกองกลางของลิเวอร์พูลมาได้ค่อนข้างง่าย บอลทะลุกันได้อย่างสบายใจเลยโดยเฉพาะในช่วงแรกๆ นี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นสัญญาณเตือนว่าลิเวอร์พูลจะเอาอย่างไรกับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับที่พวกเขายังไม่มีการซื้อเข้ามาเลย ข่าวกับลาเวียก็ถือว่ายังคาราคาซังปัญหาเรื่องไม่อยากจ่าย เพราะดูว่าแพงเกินไป ขณะเดียวกันเซาท์แฮมป์ตันเองเขาก็มีเหตุผลของเขาว่าทำไมเขาถึงต้องการ 50 ล้านปอนด์เพราะเงินจำนวน 1-20% ต้องถูกแบ่งให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ขายให้ลิเวอร์พูล 50 ล้านปอนด์เนี่ยพวกเขาก็จะเก็บใส่กระเป๋าแค่ 40 ล้านปอนด์เท่านั้น เพราะนั้นนี่เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ทำให้เหตุผลที่เซาท์แฮมป์ตันเองยังดื้อดึงที่ต้องการเงิน 50 ล้านปอนด์ตรงจุดนี้ แต่ถ้าลิเวอร์พูลเห็นแบบนี้แล้วนะถ้าคิดว่ามันต้องจ่ายก็ต้องจ่าย หรือคิดว่าไม่เอาจะมีใครก็ต้องรีบเร่งกันแล้ว เพราะว่ามิดฟิลด์ตัวรับที่ฟาบินโญทิ้งเอาไว้มันมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากที่ทำให้เกมของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลางนั้นยังกลายเป็นปัญหาแล้วมันลามปามมาถึงแนวรับ ซึ่งการเล่นในระบบกองหลัง 3 ตัว แล้วเวลาโดนเกมโต้กลับเนี่ยพื้นที่ช่องว่างมันเหลือเยอะแยะมากมาย เพราะนั้นการสกัดกั้นจากแดนกลางมีส่วนสำคัญยังดีนะครับที่สไตล์การเล่นของทั้งโดมินิกโซโบสไลแล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ยังเป็นมิดฟิลด์ที่มีพลังงานแล้วก็ลงมาช่วยวิ่งไล่ให้กับเกมมิฉะนั้นอาจจะมีช่องว่างหลวมเยอะกว่านี้อีก ก็เหลือเวลาอีก 7 วัน 8 วันประมาณนี้จะเอายังไงก็ต้องเร่งแก้ไข แล้วก็ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่คิดว่าจะต้องซื้อก็ถือว่าจะต้องจัดการก็ต้องรีบจัดการเช่นเดียวกัน เพราะนั้นนี่คือโจทย์คือปัญหาเจอร์เก้นคล็อปน่าจะเห็นแล้ว เพราะว่าการทดลองระบบของเขาในช่วงนี้อาจจะเห็นถึงปัญหา แต่อย่างไรก็ดี ตอนนี้ก็ยังดีว่าสเตฟานไบเซติชแล้วก็ทางติอาโกอาคันตาล่าเริ่มกลับมาฟิตซ้อมอย่างสมบูรณ์ได้แล้วเช่นเดียวกัน ตรงนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่ง choice เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เจอร์เก้นคล็อปอาจจะมาเป็นตัวช่วยในกรณีที่ยังไม่ได้มีการซื้อใครเข้ามาสำหรับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ งานนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เพราะในระยะยาวนะครับหากต้องต่อสู้กันโดยที่ยังใช้ผู้เล่นมิดฟิลด์ตัวรับที่ไม่ใช่มืออาชีพมาเล่นปัญหามันก็จะเกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นแบบนี้แหละครับแล้วก็อาจจะทำให้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลไม่ได้ไฉไลเหมือนอย่างที่ทีมของเจอร์เก้นคล็อปต้องการยังดีที่กองหน้า ยังพอพึ่งพาอาศัยได้ และนี่อาจจะกลายเป็นว่ากองหน้าอาจจะเป็นตัวพึ่งพาความหวังสุดท้ายของลิเวอร์พูลในการต่อสู้ในฤดูกาลนี้ก็เป็นไปได้ มันเลยกลายเป็นเข้าสู่ที่ว่าเกมรับที่ดีที่สุดนั่นก็คือการเล่นเกมรุก เพราะฉะนั้นอาจจะต้องแก้เคล็ดแล้วก็มีการใช้แท็กติกแบบนี้หรือเปล่า อันนี้น่าจับตามองยังมีเวลาเหลือทั้งในช่วงของตลาดนักเตะที่จะปิดยังเหลือเฟือแต่ประเด็นคือถ้านักเตะมาช้าการปรับตัวมันจะใช้งานอย่างไรนี่แหละครับคือสิ่งที่กำลังปวดหัวที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลในชั่วโมงนี้ครับ